ทำไมการสื่อสารด้วยความเร็วแสงสามารถเชื่อมต่อโลกของเราได้ สวัสดีครับเพื่อนๆ ในยุคดิจิทัลอันกว้างใหญ่ไร้พรมแดนนี้ แสงคือผู้ส่งสารที่นำพาเสียง ภาพ และความคิดของเราไปทั่วโลกได้ในพริบตา นี่คือยุคของการสื่อสารด้วยความเร็วแสง ซึ่งเป็นสิ่งมหัศจรรย์ทางเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงโครงสร้างของสังคมไปตลอดกาล การเดินทางครั้งนี้เริ่มต้นขึ้นในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ ด้วยการถือกำเนิดของเทคโนโลยีใยแก้วนำแสง หรือ เส้นใยแก้วหรือพลาสติกขนาดเล็กเหล่านี้ทำหน้าที่ส่งคลื่นแสงไปในระยะทางไกล ช่วยปฏิวัติการสื่อสารนำเสนอที่กว้างขึ้น และสัญญาณรบกวนที่น้อยกว่าสายทองแดงแบบเดิม ในขณะเดียวกัน ดาวเทียมที่โคจรรอบโลกได้อาศัยสุญญากาศของอวกาศ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่แสงเดินทางได้อย่างรวดเร็ว โดยที่ไม่มีอะไรมาขัดขวาง เพื่อส่งสัญญาณข้อมูลข้ามทวีปแบบเรียลไทม์ ทุกวันนี้ผลผลิตจากนวัตกรรมเหล่านี้ปรากฏอยู่ทุกที่ เศรษฐกิจโลกเฟื่องฟูไปด้วยการไหลเวียนของข้อมูลอย่างรวดเร็ว การศึกษาและสาธารณสุขหลุดพ้นจากข้อจำกัดด้านสถานที่จริง ซึ่งสามารถเข้าถึงพื้นที่ห่างไกลด้วยพลังของระบบการสื่อสารแบบใหม่นี่เอง ผลกระทบที่เกิดขึ้นนั้นได้ขยายไปไกลกว่าสิ่งที่มองเห็น สายสัมพันธ์ทางสังคมได้ถือกำเนิดขึ้นใหม่ และเติบโตผ่านหน้าจอ โดยมีวัฒนธรรมผสมผสานกันในสังคมออนไลน์ อุตสาหกรรมศิลปะ ความบันเทิง และเกม ได้รับการพัฒนา นำเสนอประสบการณ์เสมือนจริง ที่เชื่อมโยงโลกเสมือนกับโลกแห่งความจริงไว้ด้วยกัน แนวคิดเรื่องชุมชนได้ถูกนิยามขึ้นมาใหม่ มีอยู่ทั้งในพื้นที่ดิจิทัลและพื้นที่กายภาพ นอกเหนือจากโลกแล้ว การแสวงหาการสื่อสารด้วยความเร็วแสงยังคงผลักดันการสำรวจอวกาศของเรา ภารกิจสู่อวกาศเบื้องลึก อาศัยหลักการของแสงในการส่งข้อมูลกลับมายังโลก ข้ามผ่านห้วงอวกาศอันว่างเปล่า กระบวนการนี้จะยิ่งมีความสำคัญมากขึ้น เมื่อเรามุ่งมั่นไปสู่ภารกิจ ที่มีมนุษย์เดินทางไปยังดาวอังคาร และต่อไปฝันของการติดต่อสื่อสารระหว่างดวงดาว ซึ่งครั้งหนึ่งเคยเป็นเพียงเรื่องราววิทยาศาสตร์แฟนตาซี มันกำลังใกล้เคียงกับความจริงมากยิ่งขึ้นแล้ว อย่างไรก็ตาม เครือข่ายการสื่อสารด้วยความเร็วแสง อันกว้างใหญ่นี้ก็ยังมีด้านมืดอยู่บ้าง ความเป็นส่วนตัว ความปลอดภัย และช่องว่างทางดิจิทัล เป็นความท้าทายที่สำคัญ การมีอยู่ของข้อมูลอย่างแพร่หลายนั้น นำมาซึ่งคำถามเกี่ยวกับการกำกับดูแล ความเท่าเทียม เมื่อเราเดินหน้าต่อไป การรักษาสมดุลระหว่างนวัตกรรม และความรับผิดชอบทางจริยธรรม ยังคงเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ในท้ายที่สุดนี้ ยุคของการสื่อสารด้วยความเร็วแสง ได้เปลี่ยนแปลงโลกของเรา ย่อระยะทางอันไกลโพ้น และเชื่อมโยงมนุษย์เข้าไว้ด้วยกันมากขึ้น ขณะที่เรายืนอยู่ตรงจุดตัดตรงนี้ มองไปสู่อนาคต เราได้รับการเตือนสติว่า พลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเรานั้น อยู่ที่การเชื่อมต่อของเรา และในโลกที่เชื่อมต่อกันนี้ แสงสว่างคือผู้ส่งสารที่ซื่อสัตย์ที่สุด โดยการเชื่อมต่อโลกของเราด้วยความเร็วของแสงนั่นเอง ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดหัวใจและกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ บ๊ายบาย